สวัสดีครับ สิบเอ็ด Superbike นะครับ วันนี้ยืนอยู่รถสวยเช่นเคยนะครับ แล้ววันนี้เรามากับตระกูล touring นะครับ เป็น Harley Davidson นะครับ Street Glide Special ปี สองพันยี่สิบสอง ร้อยสิบสี่ cubic inch นะครับ คันนี้เป็น stage สอง เรียบร้อยแล้ว ท่อกรองกล่องและ cam ติดตั้งไม่ครบคันนะครับ ตัวรถไม่มีอุบัติเหตุล้มชนใดๆ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ สวยมาก เป็นสี Vivid Black โรงงานนะครับ แฮนด์ก็เปลี่ยนมาให้แล้วด้วยนะครับ ขับขี่คล่องตัวสบายมากนะครับ เสียงท่อแน่นๆ ตุบตับตุบตับแน่นอนนะครับ คันนี้พิเศษดาวน์เริ่มต้นเพียง หกหมื่นเก้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์ทั่วไทยนะครับ เพื่อนๆ พี่ๆ ท่านใดสนใจรถรุ่นนี้อยู่นะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ เดี๋ยวไปดูรีวิวรอบคันพร้อมกันครับ stage สอง เอาเรื่อง
Street Glide Special ปี สองพันยี่สิบสอง พร้อมเครื่องยนต์ เอ็ม แปดร้อยสิบสี่ Cubic Inch มาพร้อมกับสี Vivid Black โรงงานและของแต่งครบคัน ไฟหน้า แอล อี ดี เต็มระบบ ตัวรถไม่มีอุบัติเหตุล้มชน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เจ้าของเดิมดูแลดีมาก ๆ ติดตั้งกันล้มมาให้เรียบร้อยแล้ว และคันนี้เป็น stage สอง เรียบร้อย กรองอากาศจาก Screaming Eagle นะครับ ติดตั้งไม่แล้วเรียบร้อยนะครับ สีถังไม่มีบุบไม่มีถลอกและไม่เคยทำสีนะครับ คันนี้ติดตั้ง cam สี่จุดห้า ของ เอส เอ็น เอส นะครับ แล้วก็ท่อ Vance and Hines Full System เต็มระบบจริง ๆ นะครับ คันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวรถดูเรียบร้อยมาก มาทางฝั่งด้านนี้นะครับ เครื่องยนต์ไม่มีแกะถอดนะครับ เนียนกริบเหมือนรถใหม่ก็ว่าได้นะครับ เจ้าของเดิมดูแลดีมากๆ ฟังก์ชันการใช้งานครบครันนะครับ Handlebar เปลี่ยนมาเป็น สิบสี่ นิ้วจาก Factory โรงงานนะครับ ระบบ Infotainment ต่างๆ ครบครัน เลขไมล์เพียง หมื่นสามพัน กิโล พร้อมระบบหน้าจอสัมผัสก็มีให้นะครับ คันนี้สวยกริบนะครับ ติดต่อที่เรา สิบเอ็ด Superbike เลยนะครับ